สวัสดีครับอยู่กับผมข่าวบ้านการเมืองนะครับก็ มาอัปเดตสามขอนะครับของประกันสังคมมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับว่าเอ๊ะไอ้สามขอเนี่ยขอ โดยเฉพาะการขอกู้ยืมเงินของตัวเองเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะครับมันเข้าครม.หรือยัง นะครับจากที่คุณพิพัฒน์ได้เคยประกาศไว้เมื่อหลายเดือนก่อน นะครับ อัปเดตข่าวล่าสุดวันนี้นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับยังไม่มีการนำเรื่องนี้เข้าครม.นะครับแต่ท่านเคยประกาศไว้พูดไว้ นะครับ นะแถลงข่าวไว้ด้วยแต่ยังไม่นำเรื่องนี้เข้าครม.นะครับฟังอีกครั้งและไม่มีสักขอเลย นะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นู่นครับที่เคยมี มาตรการสามขอที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนของผู้ประกันตนตอนนี้การันตีแล้วครับยังไม่ได้เข้าครม.และไม่รู้จะเข้าตอนไหน นะครับอันนี้ในส่วนของประกันสังคมอันนี้ข้อแรกนะยังมีอีกนะครับสามขอตัดออกไปก่อนนะครับอันนี้คือการอัปเดตแล้วนะ ส่วนการทำประชาพิจารณ์ ในส่วนของการปรับ นะครับปรับอะไร ปรับเงินบำนาญชราภาพของประกันสังคมนะครับผู้ที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพอายุตั้งแต่ห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ขึ้นไปและส่งประกันสังคม ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือหรือเท่ากับสิบห้าปี นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือเท่ากับสิบห้าปีนะครับก็ ตอนนี้การทำประชาพิจารณ์ ยังเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดนะครับอันนี้ก็คือจาก ข้อมูลข่าวสารจากทีมประกันสังคมก้าวหน้าเองได้ออกมาเปิดเผย นะครับ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี้ต้องไปรอบอร์ดประกันสังคมนะครับตอนนี้ประกันสังคมก้าวหน้าก็พยายามผลักดันอย่างเต็มที่อยู่แต่ก็ยังไม่มีการทำประชาพิจารณ์ของประกันสังคม นะครับก็ยังเลื่อนออกไปอยู่นะครับอ่ะยังไม่จบอีกนะครับในเมื่อมีการเลื่อนลักษณะแบบนี้แล้วนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะการทำประชาพิจารณ์ต้องแล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วันถ้ายังไม่แล้วเสร็จนะครับพี่น้องครับนั่นหมายความว่าการปรับ นะครับ การปรับขึ้นเงินบำนาญชราภาพของมาตราสามสิบเก้านะครับคือใครที่ทำสามสิบสามแล้วมาต่อสามสิบเก้าที่ว่าจะมีการปรับสูตรใหม่นะแน่นอนครับวันที่หนึ่งมกราคมปีหกเก้านี้อาจจะไม่ทัน นะครับแต่ถ้ามีการนำเข้าครม.ไวๆนี้ นะครับมีการทำประชา มีการทำประชาพิจารณ์ให้แล้วเสร็จแล้วก็นำเข้าครม.อีกรอบหนึ่งเนี่ยถ้าทันนะครับภายในช่วงไตรมาสสี่เนี่ย ไตรมาสสี่ก็เป็นสามเดือนสุดท้ายนะครับตั้งแต่ ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับอันนี้ไตรมาสสี่ หนึ่งปีมีอยู่สี่ไตรมาสนะครับหนึ่งไตรมาสแบ่งออกเป็นสามเดือน <laughs> อันนี้แถมให้นะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันจะไม่ทันนะครับพอมันไม่ทันแล้ว เราก็จะได้รับในฐานเดิมไปก่อนถ้าทันก็แล้วไปนะอันนี้ผมพูดถึงกรณีทำประชาพิจารณ์ไม่ทันแล้วก็เข้าจริงๆทำประชาพิจารณ์เสร็จภายในเก้าสิบวันตามกฎหมายเนี่ยก็เอาเข้าครม.ก็อนุมัติ อนุมัติมาอยู่แล้วครับเอาเข้าครม.เพื่อ เคาะอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่จริงๆเคาะมาแล้วครับตั้งแต่เดือนเมษายนวันที่สิบเอ็ดเมษาแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ในเมื่อมันไม่ทัน พอมันไม่ทันเนี่ยการรับเงินบำนาญชราภาพมันก็ยังจะล่าช้าครับแต่จะได้รับฐานฐานเดิมไปก่อนส่วนคนที่ส่งประกันสังคมมาตราสามสิบสามไม่เคยส่งสามสิบเก้าเลยแล้วรับบำนาญชราภาพไปก็รับอยู่ในเรทอัตราเท่าเดิมแน่นอนแหละครับประกันสังคมมาตราสามสิบสามถ้ายังไม่มีการปรับสูตรใหม่ก็จะอยู่ปกติสุขครับจะไม่มีอะไรที่สามสิบสามแล้วมารับชราภาพเลยครับ แต่ถ้าเป็นมาตราสามสิบเก้าที่โอ้บางคนนะครับคอมเมนต์เข้ามานะผมฝากทางภาครัฐช่วยดูหน่อยนะครับบอร์ดประกันสังคมนะครับช่วยดูหน่อยนะ ตอนนี้ เขาส่งประกันสังคมมานะครับเยอะเลยนะมาตราสามสิบสามนะครับตอนนี้ร้องเรียนเข้ามาหาผมเยอะเลยเพราะว่ามามาส่งประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าเพื่อรักษาสิทธิพยาบาลของตัวเองไว้เนี่ย ผลปรากฏว่าได้รับเก้าร้อยหกสิบบาทครับซึ่งมันหมายความว่าเป็นฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาทครับแล้วเงินส่วนที่เหลือของพี่ป้าน้าอา ทำงานหลังกดหลังแข็งเนี่ยมาตราสามสิบสามเนี่ย ผมอยากถามว่าพวกคุณคิดได้ยังไงพวกคุณเอาไปไว้ไหนครับ พวกคุณเอาเงินตรงนี้ไปไว้ไหน ทำไมมีการผิด ครั้งยิ่งใหญ่ผิดใหญ่หลวงมาตั้งแต่ มาตั้งแต่แรกเลยครับทำไมผิดแบบนี้ได้ทำไมไม่คำนวณสูตรออกมาให้มันแมทช์กันตั้งแต่แรกครับส่วนสามสิบสามก็รับสามสิบสามไปส่วนสามสิบเก้ามาต่อสามสิบสามก็ควรที่จะผนวกบวกอัตราค่าเฉลี่ยให้เขาตั้งแต่แรกครับ ผมอยากจะเรียนถามซะเหลือเกิน เอาทีนี้ยังไม่จบอีกนะครับ นะส่วน ตึกนะครับ Sky ไนน์ High Network <laughs> Sky ไนน์ นะครับยังไม่จบไม่สิ้นนะครับก็ โอ้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปถึงไหนมาถึงไหนอยู่นะครับอันนี้อัปเดตข่าวสารให้กันฟังนะครับในส่วนของประกันสังคม นะและนะครับมีการแถลง บอกว่าจะมี ในส่วนของ บอร์ดแพทย์ก็ดี นะครับก็จะมีการ ปรับประกันสังคมเนี่ย นะครับใน ในการรักษาพยาบาลเนี่ย ให้มันมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะการทำ ช่องปาก นะครับโดยไม่นับจำนวนครั้งไม่จำกัดจำนวนครั้ง นะครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้งและสามารถทำได้ในช่องปาก นะครับไม่ว่าจะเป็นรากเทียม นะครับถอนฟันอุดฟันพวกนี้นะครับส่วน เก้าร้อย ก็ยังอยู่คงเดิมนะครับส่วน เก้าร้อย ยังอยู่คงเดิมส่วนที่จะเพิ่มเป็นพันกว่าบาทก็ยังนะครับตอนนี้แต่ ตัวที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ต้องรอเข้าคอรอมออีกครับ จะเข้าได้ไหมตอนนี้นะครับบ้านเมืองวุ่นวายอยู่แบบนี้ <laughs> เอาก็ต้องเอาใจช่วยกันกับผู้ประกันตนนะครับหนึ่งในนั้นผมก็เป็นผู้ประกันตนเหมือนกัน นะครับจะมาตราไหน ก็มีความสำคัญเหมือนกันเพราะเป็นเงินเราส่งนะครับ อ่ะทีนี้ขอออกนอกเรื่องประกันสังคมนิดนึงนะครับอัปเดตมาตรการล่าสุดของ ชาวเกษตรกรนะครับชาวเกษตรกรก็คืออัปเดตการให้เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทโดยไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทก็คือไม่เกินสิบไร่ ของข้าวนาปังนะครับตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมานะครับถ้านับย้อนหลังไปก็ตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับจนวันนี้ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ยังไม่มีการจ่ายนะครับก็คือยัง ยังไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกนะครับไม่มีการออกมาให้ข่าวมาให้สัมภาษณ์นะครับสงสัยยุ่งยุ่งอยู่ครับก็เลยยังไม่มี อะไรที่แน่ชัดอยู่ตอนนี้นะครับสรุปยังไม่ได้นะครับหนึ่ง หนึ่งพัน บาทไร่ละ หนึ่งพัน บาท นะครับยังไม่ได้นะโดยไม่เกินสิบไร่นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนาปีนาปีก็บอกว่าจะเพิ่มให้นะครับเป็นไร่ละ สองพัน บาท นะครับอาจจะให้เป็นไร่ละ สองพัน บาทตอนนี้ก็รอเข้าคอรอมออยู่ นะครับรอเข้าคอรอมออยู่และอาจจะเพิ่มจากสิบไร่นะครับให้เป็นยี่สิบห้าไร่อันนี้ก็รอคอรอมออยู่นะครับอันนี้คือข้าวนาปี นะครับส่วนข้าวนาปังก็ต้องรอไปอีกนะครับ ทั้งทั้งที่มีการอนุมัติแล้วแต่ก็ยังไม่ได้อนุมัติครับอ่านี่คือกฎหมายประเทศไทยครับ นะจะให้กันวันไหนส่วนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมว่าจะไม่พูดแล้วแหละมัน เออตอนนี้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับทางภาครัฐเองก็ได้มีการประกาศออกมานะครับแถลงออกมาว่าจะนำเงินส่วนนี้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบอื่นนะครับก็คือไปสนับสนุน นะครับในส่วนของ อ่าการฟื้นฟู นะครับการฟื้นฟูในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนะครับเป็นการ ทำให้ฐานของประชาชนการจ้างงานไม่ว่าจะเป็นกรรมกรไม่ว่าจะเป็น ภาคการเกษตรอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเอาไปช่วยในตรงนั้นนะครับและจะเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วยนะครับอันนี้ก็คือมาตรการเงิน หนึ่งหมื่น บาทว่ามันหายไปไหนนะครับมีการจะเอาไปทำอย่างอื่นเพื่อให้เกิดผลประโยชน์กับพี่น้องประชาชนสูงสุดในอนาคตแบบยั่งยืนนะครับโดยไม่ให้แล้วว่าเอาไป หนึ่งหมื่น เอาไป หนึ่งหมื่น เอาไป หนึ่งหมื่น อ่ะ อันนี้ก็คือมีการแถลง ออกมาแต่ ก็จะต้องรอประกาศไปอีกก่อนนะครับเพราะอะไรมันก็ไม่แน่นอนครับตอนนี้บ้านเราเมืองเรา เพราะตอนนี้สั่นคลอนไปหมดแล้วนะครับก็ไม่รู้อีกนะว่า <laughs> ฝั่งของ กัมพูชานะครับหรือว่า คุณบิ๊กบิ๊กนะครับ นะผมเรียกเขา บิ๊กบิ๊กนะครับจะ ปล่อยคลิปอะไรออกมาอีก <laughs> นะครับฮุนเซนนั่นแหละครับไม่รู้จะปล่อยอะไรออกมาอีกก็ คอยจับตาดูเหตุบ้านการเมืองวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ใครอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินนะครับทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นที่ดินสปกที่ดินนสสามที่ดินโฉนดนะครับใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมนะครับจะมีไลน์ของผมสามารถทักเข้ามาของแท้ต้องชื่ออนุศักดิ์ บัวระภาเท่านั้นปัญหาที่ดินของท่านทุกอย่างมีทางออกเสมอครับ นะเรามาปรึกษาพูดคุยกันกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆสวัสดีครับ